ชอบมาก ภาพที่ดิฉันเห็นตอนนี้รู้สึกว่า happy มากจริงกับการที่มีกล้องทุกตัวหันมาหาน้องกลัฟของดิฉันนะคะ สวัสดีค่ะ อ่ะยืนฝั่งนี้ดีกว่ากลัฟยืนฝั่งนี้ดีกว่า มันเกินไปเนาะวันนี้
ครับผม
กลัฟไปทำอะไรมามันหล่อขึ้นขนาดนี้ล่ะ
ผอมลงมั้งครับ
เออผอมลงหรือเปล่า
เหมือนจะผอมลงครับ
หล่อไหมหล่อไหม คือแบบเจอทุกรอบหล่อขึ้นทุกรอบงงมากกลัฟจ๋าวันนี้เรามาเนี่ยเป็นตัวแทนจากซีรีส์เรื่องไหนเอ่ย
วันนี้มาจะแทนเป็นตัวแทนของ TharnType The Series ครับผม
TharnType The Series วันนี้เนี่ยเราแบบมีการแบบเชียร์ใครเชียร์รางวัลไหนเป็นพิเศษไหม
เชียร์ใครเหรอครับเอาเชียร์เป็นเพื่อนๆในซีรีส์แล้วกัน
โอเค
เอาเป็นเชียร์พี่ไมค์กับก้าวหน้าแล้วกันครับ
ค่ะเชียร์ติมากับก้าวหน้า
ครับผม
อ่ะขอให้ได้รางวัลนั้นแล้วกันเนาะอันว่า
ครับ
ยังไงเชิญมิวเชิญกราฟนะครับจะบอกว่าเชิญมิวนะคะ เชิญกราฟค่ะ ถ่ายบริเวณหน้า backdrop สักครู่หนึ่งขอบคุณนะคะ
ได้ครับขอบคุณครับ
โอเค ชอบมากกับ finale ของเรานะคะ น้องกลัฟนั่นเองนะคะ
โอเคค่ะ และผู้ที่ได้รับรางวัลน้องมากแม่
คุณพระ
ได้แก่
แทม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 
Love กันทำ sound ของจีจี้
คุณ GulfKanawut ไตรพิพัฒนาพงศ์ค่ะ
คุณกราบเชิญค่ะ
น่ารักเวอร์
ส่งเสียงส่งเสียง พี่กราฟสวัสดีค่ะคุณ เชิญค่ะ อยากลงจากเวทีออร่าเหลือเกิน นี่ อ่ะส่งเสียงส่งเสียง
ครับ ฮัลโหลครับ ครับ ก็สวัสดีทุกๆคนตรงนี้อีกครั้งนะครับ ผมกลัฟคณาวุฒินะครับ ก็ ก่อนอื่นเลย ก็ต้องขอขอบคุณ พี่ๆผู้จัดงาน YNIVERSE 2020 นี้นะครับผมที่จัดงานแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็ขอบคุณทีมงาน TharnType The Series ทุกๆคนครับ แล้วก็ ขอบคุณพี่มิวด้วยครับ แล้วก็ ใครอีกนะ พี่ๆแฟนคลับครับผม ก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับลูกบอลของคุณบิ๊กกัฟนะครับ แล้วก็หวานใจมิวกัฟแล้วก็พี่บอลทุกๆคนมากนะครับผมยังไงก็อยากให้ support นี้เป็นนานๆนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ ทางบ้านคงกรี๊ดกันสุดเสียงอ่ะส่งเสียงค่ะ ขอขอบคุณลีนามและจีจี้มาก ๆ ค่ะ สาวสวยของเราทั้งสองคนนะคะ
รางวัลนี้เรียกได้ว่าเป็นรางวัลที่ใหญ่ที่สุดเลยของวันนี้ก็ว่าได้เพราะว่านี้เนี่ยจะไม่ต้องไปหารางวัลรวมกับใครละ
ค่ะคุณพี่ ใช่ค่ะ
เอาไปเลยค่ะ1คนหนึ่งเต็มนะคะกับรางวัล Y Iconic Star ปี 2020 นั่นเอง
ผลรางวัลอยู่ที่ดิฉันเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาไปเอามาตอนไหนคุณ
จะบอกเลยว่า
ยังไง
เราล็อกผลที่แบบว่าไม่ให้ใครรู้
เออฮะ
ตัวดิฉันก็ยังไม่รู้กลัวเหมือนกันว่าเปิดออกมา
ค่ะ ก็ไม่มี
จะอ่านไม่ถูก
โอเคค่ะมา
<laughs> พี่เจมส์ไม่ต้องเครียดนะคะ เดี๋ยวน้องทำให้เอง ได้ค่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะ รูปประโยคน่ากลัวมากเลยนะคะ พี่เจมไม่ต้องเครียดนะคะ เดี๋ยวน้องทำให้เอง
คุณขา
ฉันไม่สามารถจิ้นคุณสองคนได้จริงๆค่ะ
เรือผีค่ะ
โอเค
และผู้ที่
กลับหัวค่ะ
นี่
ก็เห็นผลหมดแล้วสิ
ยัง และผู้ที่ได้รับนะคะ Iconic Star ของเราในปีนี้ มีท่านเดียวได้แก่ ยิ่งใหญ่มาก ยิ่งใหญ่มากค่ะคุณ จะเป็นใครกับคณาวุฒิค่ะ
โอเค
และนี่นะคะคือรางวัลของเราค่ะ
ค่ะ
Iconic Star of the Year ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
บุคคลท่านนี้คือคนที่สร้างปรากฏการณ์ห้างแตกมาแล้วนะไม่ถ้วน
จะบอกว่าตอนนี้คนข้างนอกรอกรีดเขาจริงๆถ้าข้างนอกได้ยินกรีดส่งเสียงมา
ใช่
โหข้างนอกกรีดกันคือแบบถ้าได้ยินเราคือกรีดมาได้เลยนะ
คือรู้เลยว่าข้างนอกกำลังกรี๊ดอยู่นะคะ
ค่ะพี่เจมไม่ต้องไปไหนนะคะเดี๋ยวอยู่กับเราก่อนนะคะพี่เจมแต่ตอนนี้
เอาล่ะ
เวทีนี้เป็นของคุณค่ะคุณกัฟ
ครับก็ ขอบคุณคณะกรรมการทุกคนนะครับ ที่เลือกให้ผมได้เป็น Iconic Star นะครับผมก็ ขอบคุณ YNIVERSE ด้วยครับที่จัดงานแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทีมหนังหน้าโรงด้วยครับ ทุกๆคนเลยน่ารักทุกๆคนมากๆครับผม แล้วก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับเหมือนเดิมครับ ขอบคุณพี่ๆลูกบอลของคุณบิ๊กกัฟพี่บอลแล้วก็หวานใจมิวกัฟแล้วก็พี่ๆทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยครับผม ก็ขอบคุณมากๆแล้วผมก็ดีใจมากๆครับผม ขอบคุณจริงๆครับผม ไว้เจอกันนะครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกรอบค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่แหละค่ะคุณกราฟของเรานะคะ นี่คือรางวัลที่ใหญ่ที่สุดนะคะ มีคนเดียวนะคะ
ถูกต้องค่ะ
พี่กราฟคืออยู่แถวๆนี้ก่อนนะคะ ไม่ต้องไปไหน เพราะว่านี่คือช่วงสุดท้ายของเราแล้วเสียงปรบมือนะคะ
ค่ะ
ให้กับ Iconic ของเราในปีนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวมาถ่ายรูปกับพี่เจมส์ก่อนนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่กราฟค่ะ เราหลบไปทางนี้ดีกว่าค่ะคุณพี่
ได้เลยได้เลย
จะบอกเลยนะคะว่างานในวันนี้นะคะ ทุกๆ moment ในช่วงพิเศษแบบนี้ช่วงสุดท้ายแบบนี้นะคะ เราจะต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆ คนค่ะ รวมถึง moment แบบนี้สามารถติดแฮชแท็กให้เราได้นะคะ อันหนึ่งรูปต่อมาค่ะ ขอกราบเรียนเชิญนะคะ ตัวแทนทั้งหมดของเราค่ะ ร่วมถ่ายรูปนะคะ รวมถึงผู้ใหญ่ใจดีด้วยขอกราบเรียนเชิญค่ะ
มาค่ะไม่ว่าจะเป็นทีมจากหนังหน้าโรงนะคะหรือว่าจะเป็น partner ของเราต่างๆรวมถึงองค์กรการกุศลสปอนเซอร์นะคะแล้วก็ทีมนักแสดงทุกท่านที่รับรางวัลด้วยค่ะขอเชิญบนเวทีตอนนี้เลยค่ะ
ค่ะ จะบอกว่ารางวัลของเรานะคะ ทุกๆรางวัลนะคะ ร่วมถ่ายรูปกันค่ะ ขอกราบเรียนเชิญผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีของเราทุกๆท่านค่ะ เราจะพูดไปเรื่อยๆนะคะ
ได้เลยค่ะ
อยากขอบคุณหลายๆรอบจริงๆนะคะ ขอขอบคุณ KFC ค่ะ
ขอขอบคุณอิชิตันค่ะ
Krispy Kreme ค่ะ
เชอริสค่ะ
live streaming สวยๆแบบนี้นะคะ จาก My Fun ค่ะ
และอีกหนึ่งอย่างที่สวยไม่แพ้กันนะคะนั่นคือ CG จาก Gravity ค่ะ
โชว์ดีๆ แบบนี้นะคะ จาก B House Studio ค่ะ และนะคะต้องขอขอบคุณนะคะ Make Up by Charlotte Tilbury สถานที่จัดงานในวันนี้นะคะ MCC Hall The Mall Life Store งามวงวานค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
และนี่นะคะคือผู้ใหญ่ใจดีของเราทุกๆท่านนะคะ มูลนิธิทุกๆ มูลนิธินะคะ รวมถึงนักแสดงนะคะ ศิลปินทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังนะคะที่มาร่วมกับเราในวันนี้นะคะ
ถูกต้อง
มาร่วมถ่ายรูปกันนะคะอ่ะเก็บให้หมดนะคะ ทุกๆ moment นะคะ เก็บให้หมดนะคะกราบเรียนเชิญค่ะ รวมถึ
อีกจ้ะอีกยังไงเอ่ย
งอะไรคะคุณพี่
พี่น่าจะบอกว่าอีกหนึ่งอย่างนะคะที่ต้องขอบคุณก็คือเหล่าบรรดาคนดูนะให้กำลังดูกันอยู่ผ่าน live streaming ของเราในวันนี้ด้วยนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ ขอบคุณตัวเองนะคะ บอกทุกคนเลยนะคะ ว่าต้องเสียงปรบมือแบบนี้ทางด้านนอกด้านในใครที่อยู่หน้างาน ใครที่อยู่ในงานรวมถึง live streaming ของเรานะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ยังเก็บ moment ได้ทุกๆ moment นะคะ เพราะว่าศิลปินทุกๆ คนเนี่ยจะขึ้นมาบนเวทีและถ่ายรูปไปด้วยกับเรานะคะ
ที่สำคัญคือจะบอกนะครับว่าพวกเราเนี่ยปกติแล้วไม่ชอบอยู่ตามบ้านนะคะแต่ว่าชอบอยู่ในเทรนด์ Twitter เองเหมือนกันแล้วอย่าลืมนะคะใครก็ตามที่มีการแคปชั่นต่างๆ capture ต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะอย่าลืมลงไปพร้อมกับติดแฮชแท็กของเรากันด้วยนะคะกับ
ค่ะ
YNIVERSE Award 2020 นั่นเองค่ะเราไม่อยากหล่นลงมาจากเทรนด์
ใช่แล้วค่ะ
Twitter ค่ะคุณ
จะบอกว่าตอนนี้คืออยู่ค้างนานมากๆนะคะ ตอนนี้นะคะ ภาพนี้ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขอนำป้าย mock up นะคะ เข้ามาถ่ายรูปนะคะ และหลังจากนี้เราจะปิดไลฟ์แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะเชิญเลยค่ะ และนี่คือทีมหนังหน้าโรงทุกๆท่านนะคะ ที่อยู่กับเรานะคะ โอ้โหทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับทีมหนังหน้าโรงค่ะ สถาพรบุ๊กค่ะ และก็ อะไร ยายานี่เห็นไหมสัญลักษณ์ที่เราถือกันนะพี่ฟาโล
ยังไงเอ่ย
คือจะบอกว่ามีทั้งเรื่องของความหลากหลาย
ค่ะ
นะคะ เรื่องของความเท่าเทียมที่เราพยายามผลักดันนี่คือเจตนารมณ์ของเรา
อืม ถูกต้องแล้วก็บอกเลยว่าจริงๆแล้วซีรีส์วายนะคะที่หลายๆคนแบบอาจจะยังไม่เคยดู
ค่ะคุณพี่
แล้วรู้สึกว่าเอ้ย ฉันรับไม่ได้ มันดูไร้สาระหรือเปล่ามันนู่นนี่นั่นหรือเปล่า
เฮ้ย
จริงๆแล้วนะคะซีรีส์วายทุกเรื่องนี้มีการสอดแทรกนะคะความรู้ หรือแม้กระทั่งเรื่องของการเรียกร้องอะไรต่างๆ
ค่ะ
อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว อย่างน้อยๆการที่คุณเปิดใจลองดูซีรีส์แนวใหม่ ๆ แบบนี้
ค่ะ
ก็เหมือนกับเป็นขั้นแรกที่คุณสามารถเปิดรับความแตกต่างและความหลากหลายในสังคมไทยนั่นเอง
ใช่ค่ะและสุดท้ายนะคะขอเรียนเชิญนะคะนักแสดงทุกๆคนค่ะทุกๆรางวัลนะคะขึ้นมาบนเวทีได้เลยค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะรวมถึงทีมงานของหนังหน้าโรงทุกๆคนนะคะเชิญค่ะลูกทุกๆคนเลยลูกเชิญค่ะถ้าเรียนเชิญแล้วต้องขึ้นมานะคะ
มาค่ะ
เก่งมากอ่ะมาค่ะเป็นภาพสักขีพยานจะบอกว่านี่คือครั้งแรกของโลก
เออ
ที่มีงานวายแบบนี้ที่เราประกาศผลให้กับคนทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังนี่คือครั้งแรกเราขอย้ำเลยว่านี่คือครั้งแรกจริงๆนะคะภาพนี้จะเป็นภาพประวัติศาสตร์ค่ะเพราะว่าปีหน้าเราจัดกันอย่างยิ่งใหญ่แน่นอน
ค่ะ เออ ค่ะ
สถานการณ์ดีขึ้นนะจะบอกว่าจะเชิญแฟนๆทุกๆด้อม
มาให้หมด
มาแล้วเราจัดใหญ่กว่านี้
ค่ะ
เราจะให้เสียงกรี๊ดนะมันดัง ให้แข่งกันเลยว่าด้อมไหนใหญ่สุด
เออ
นะคะขอเสียงปรบมือให้กับทุกๆคนและมาถ่ายรูปกันค่ะอ่ะ3 2 1มองกล้องกลางก่อนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวเราล่ำลากันใน part วันนี้เลยนะคะขอบีบภาพนี้นึงนะคะขอเชิญผู้โชคดีทุกๆคนนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่นะคะเชิญค่ะ มาขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่อยู่กับเราในวันนี้บอกเลยว่ามีความสุขกันมากๆนะคะแฮชแท็กงานในวันนี้สามารถติดตอนนี้อยู่อันดับที่1ไม่มีท่าทีที่จะลดเลยจริงๆ
ขออย่างน้อยๆนะคะ ขอให้ข้ามผ่านวันนี้ไปก่อน
จริง
แล้วค่อยลดแล้วกันเนาะ
เที่ยงคืนปุ๊บคือแบบว่าก็ยังอยู่อ่ะ
เออ ขออะไรแบบนั้นแล้วกันนะคะ
นะคะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกๆคนค่ะและวันนี้นะคะทางเราต้องขอกล่าวคำว่ากลับบ้านปลอดภัยนอนหลับฝันดีเจอกันปีหน้าค่ะ
ลาไปก่อนครับ สวัสดีค่ะ
ขอขอบพระคุณค่ะ